มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศร
วันีที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทั้งวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคีง
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งด วันนี้เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุดหวังฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดีง
เรามาพบพระศึกษาชีว
ทิ้งอบายแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกข
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
กิริยา ครั้นตายจน
ความสุขโชคด
โหยร่องรอยีสุขสมเวทนา
จะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่าง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง
พบ
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโน สุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน หลวงตาได้เล่าเรื่องเวสสันดรชาดก กันนี้เป็นกันสุดท้ายแล้วกันที่13นครกัน48พระคาถา นะใครบูชา กันนครกันนี้ นะเกิดในภพในชาติใดๆก็จะสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยวงศาคณาญาติ ครอบครัว พร้อมหน้าอยู่ดีมีสุขนะพร้อมหน้าคือครอบครัวไม่แตกไม่แยกบิดามารดาลูกเต้า พร้อมเพรียงกัน นะเพราะว่าในปัจจุบันนี่ ครอบครัวค่อนข้างจะแตกแยกแต่ละครอบครัว อยู่ด้วยกันไม่นานก็แตกแยกกันไปพ่อไปทางแม่ไปทางลูกหลานก็ลำบาก แต่ถ้า สร้างสมบุญกุศลไว้ เพิ่มพูนบุญบารมีด้วยการบูชาเป็นเจ้าภาพกัน มหาชาติเวสสันดรชาดกนี่กันที่13นี่ เกิดในภพในชาติใดๆก็จะสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยวงศาคณาญาติ ไม่แตกแยกครอบครัวไม่แตกแยก broken family ไม่เกิดขึ้นนะเพราะบูชา กันเทศมหาชาติกันที่13นครกัน นครกันนี่เป็นกันสุดท้ายเป็นกันสุดท้ายแล้วเป็นกันที่ พระเจ้ากรุงสนชัยพร้อมด้วยอำมาตย์ราชบริพารทั้งหลายนี่ไปอัญเชิญพระเวสสันดร กลับมาครองนครเหมือนเก่า พระเวสสันดรท่านก็ไม่อยากกลับนะ ไว้ท่าไว้ทีซะหน่อย นะ พระเจ้ากรุงสนชัยก็พยายามอ้อนวอนสามครั้งสามคราไปเถิดลูกเอ้ย ลาจากเพศฤาษีกลับไปบ้านไปเมืองเราเถิดพระเวสสันดรก็ ตัดพ้อต่อว่าสักหน่อยว่าแต่ก่อนนะ หม่อมฉันได้ครองบ้านครองเมืองด้วยทศพิธราชธรรม พระองค์ก็ขับไล่หม่อมฉันมาอยู่ป่าอยู่เมือง พระเจ้ากรุงสนชัยก็บอกว่าโอ้แต่ก่อนนั้นน่ะ พ่อถูกยุแย่ฟังคำคน พาลมันยุแย่พ่อให้ขับไล่ลูกออกจากบ้านจากเมือง พ่อก็ต้องทำตามเขา ขออภัยขอโทษด้วยนะขอขมาลาโทษละพ่อผิดไปแล้ว พระเวสสันดรท่านก็ไม่ได้ดื้อไม่ได้ดึงอะไรนะแต่ว่าเอาจะกลับไปครองบ้านครองเมืองก็เอาตกลง ตกลงกลับก็กลับ รับขันอัญเชิญรับขันดอกไม้แล้วทีนี้ พวกอมาตย์ราชบริพารทั้งหลายก็จัดแจงราชาภิเษกทำพิธีราชาภิเษกให้พระองค์ได้กลับครองเมืองเหมือนเดิม เอาตรงนั้นแหละนะทำพิธีราชาภิเษกตรงนั้นแหละ พระราชพิธีราชาภิเษกก็เกิดขึ้นที่อาสมบท เขาคีรีวงกตพระเวสสันดรก็ได้กลับขึ้นครองเมืองพระนางมัทสีก็ได้ เป็นพระราชินีเป็นอัครมเหสีเหมือนเดิม แล้วก็โยธาทัพนะกลับเมืองเชตุดร ด้วย ขบวนทัพอย่างใหญ่โตมโหฬารออกจากเขาคีรีวงกตลาป่าลาไพร นะพระเวสสันดรก็เสด็จขึ้น ขี่ช้างปัจจัยนาเคนนะ พร้อมด้วยชาลีกันหาพระนางมัทสีหกกษัตริย์เดินดงออกจากป่า แล้วก็ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรตอนที่พระเจ้ากรุงสนชัย มาอัญเชิญพระเวสสันดรใช้เวลา1 เดือน 23 วัน แต่ว่าพระเวสสันดรนี่กลับไปไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรพร้อมด้วยเหล่าไพร่พล ก็ใช้เวลาถึง2 เดือนฮะ2 เดือนในการเดินทางกลับเมืองเชตุดรในระหว่างทางประชาชนพลเมืองก็ต้อนรับยินดีประดับธงชัยธงแผ่นผ้ากล้วยอ้อยนะระหว่างทางนี่และก็มาคอยต้อนรับนะแซ่ซ้องสรรเสริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญนะต้อนรับด้วยความยินดีพระเวสสันดรพระเวสสันดรกลับสู่บ้านสู่เมืองไม่โกรธไม่เกลียดกันแล้วแต่ก่อนเนี่ยไล่พระเวสสันดรเพราะว่าบริจาคช้างปัจจัยนาเคนให้กับเมืองกาลิงคะ พากันขับไล่ไปไปเดี๋ยวนี้ต้อนรับแล้วทรงพระเจริญทรงพระเจริญนี่คนเรานี่ไม่ว่าในยุคไหนๆก็จะโกรธง่ายหายเร็วลืมเร็ว เกลียดกันอยู่โกรธกันอยู่หลัดๆนะแต่ว่าพอผ่านไป1สัปดาห์2สัปดาห์1เดือน2เดือนก็ลืมแล้วนะลืมให้อภัยกันโดยปริยายนี่เรียกว่าเวลาช่วยรักษาช่วยยาใจคนเราที่จิตใจมันไม่ดีก็ดีขึ้นเวลาเนี่ยแต่ว่าในการประพฤติปฏิบัติธรรมท่านก็บอกว่าต้องใช้ธรรมะในการเยียวยารักษา มันถึงจะดีนะอย่าให้มันเวลามันใช้ในการเยียวยารักษาเราต้องอาศัยธรรมะใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาว่าอะไรถูกอะไรผิดนะแล้วก็ ตัดขาดสิ่งนั้นสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามนั้นออกไปเจริญสิ่งที่ดีงามให้มันมากยิ่งขึ้นไปเรียกว่าละอกุศลเจริญกุศลให้งอกงาม นะแต่ว่าเวลามันก็ช่วยนะช่วยมากพอสมควรเลยสังเกตดูท่านทั้งหลายเวลาเราโกรธเวลาเราไม่พอใจเวลาเรามีความทุกข์นะ แม้ว่าเราไม่ได้ใช้ธรรมะอะไรนี่เวลามันก็ช่วยเยียวยารักษาใจของเราให้ดีขึ้น แต่ว่ามันก็ใช้เวลานานหน่อยนะใช้เวลานานพอสมควรมันถึงจะรักษาสภาพจิตสภาพใจขึ้นมาได้แต่ถ้าเราใช้ธรรมโอสถในการรักษาเยียวยาจิตใจของเรานี่มันจะหายสนิทเลยนะหายสนิทหายเร็วด้วย และก็ดับที่ต้นตอของมันด้วยพระเวสสันดรกลับถึงเมืองเชตุดรด้วยการต้อนรับของประชาชนพลเมืองเมื่อพระองค์เสด็จถึงเมืองเชตุดรแล้วพระองค์ก็รับสั่งให้ปล่อยนักโทษนะปล่อยนักโทษปล่อยสัตว์ทั้งหลายที่ประชาชนพลเมืองหรือใครก็แล้วแต่นำมากักขังไว้คือปล่อยบำเพ็ญอภัยทาน ทีนี้พอตอนกลางค่ำกลางคืนก็มีการเฉลิมฉลองจุดพลุจุดตะไลกันฉลองกันยกใหญ่พระเวสสันดรก็มาลำพึงนึกว่า ในวันพรุ่งนี้ประชาชนพลเมืองก็คงจะมารับแจกทานพระองค์จะเอาอะไรน้อให้เป็นทานแก่ประชาชนพลเมืองทั้งหลายทรัพย์สมบัติต่างๆก็ไม่มีแล้วตอนนี้ ร้อนไปถึงท้าวสักกะเทวราชท้าวไกรศรีท้าวสักกะเทวราชอยู่บนสวรรค์ชั้นไหนล่ะชั้นดาวดึงส์ทอดพระเนตรลงมาก็โอ้พระเวสสันดรท่านขอพรไว้อยากจะบำเพ็ญทานพระองค์ก็ทรงบันดาลให้ฝนแก้ว7ประการนี่ตกนะตกทั่วท้องเมืองเชตุดรนะตกอย่างหนักเลยเรียกว่าท่วมจนถึงหน้าแข้งนะ แก้ว7ประการเนี่ยถึงท่วมจนถึงหน้าแข้ง ใน พระราชวังนะท่วมจนถึงเอวพระเวสสันดรประชาชนพลเมืองมาในตอนเช้าเนี่ยก็พากันเอาภาชนะมาเก็บเอานะเท่าที่ตามความต้องการของตัวเองอ้าวเก็บเอาขนเอาแก้วรัตนะ7ประการใครมีบุญมากก็ได้นะมากใครมีบุญน้อยก็ได้น้อยเนี่ยตามสมควรแก่กำลังบุญของตัวเองนะจนเพียงพอแก่ความต้องการของแต่ละท่านแต่ละคนตามกำลังแห่งบุญของบุคคลนั้นๆขนไปไม่หวาดไม่ไหวนะ ทีนี้ก็ที่เหลือพระเวสสันดรก็รับสั่งให้ขนเอาทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเข้าสู่ท้องพระคลังเก็บไว้ นะเพื่อที่จะแจกจ่ายในยามที่ทุกข์ยากลำบากต่อไป นี่แหละพระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์ครองเมืองด้วยทศพิธราชธรรมปกครองบ้านปกครองเมืองไพร่ฟ้าประชาชนก็อยู่เย็นเป็นสุข จนกระทั่งโน่นแหละสิ้นอายุไขพระเวสสันดรนั่นแหละอายุ120ปีพอสิ้นอายุไขแล้วพระองค์ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตนะกันนครก็จบลงด้วยประการฉนี้ด้วยพระคาถา48พระคาถานี่แหละท่านทั้งหลายคนเรานี่เมื่อทำคุณงามความดีความดีย่อมจะให้ผลแม้ว่าจะนานสักหน่อยแต่ว่าผลแห่งความดีนั้นก็หวานชื่นฉ่ำเสมอแต่ว่าคนพาลนี่มองไม่เห็นความดี เรียกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปก็จะถือคติอย่างนี้นี่เรียกว่ามีความเห็นผิดเพราะฉะนั้นให้มีความเห็นถูกต้องเสียใหม่ว่าทำดีย่อมได้รับผลดีทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว มันก็ให้ผลตามกาลตามเวลาของมันกรรมบางอย่างให้ผลตามเวลากรรมบางอย่างให้ผลตามความหนักความเบาตามกรรมบางอย่างให้ผลตามหน้าที่เพราะฉะนั้นกรรมดีกรรมชั่วที่เราทำแล้วจะไม่ให้ผลนั้นเป็นอันไม่มีเราก็ได้คติเตือนจิตเตือนใจว่าเราทั้งหลายนี่ควรจะเจริญรอยตามพระเวสสันดรท่านก็บอกว่าผู้ชายให้เอาอย่างพระเวสสันดรที่เป็นสามีที่ดีเป็นนักปกครองที่ดีนะแล้วก็ ผู้หญิงทั้งหลายสตรีทั้งหลายให้เอาเยี่ยงอย่าง พระนางมัตสีที่ปฏิบัติสามีอย่างดีเลยมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน มีสุขก็ไม่หลงมีทุกข์ก็ไม่หนีห่างเรียกว่าอยู่ด้วยกันตลอดนะเพราะฉะนั้นประชาชนชาวเมืองสีพีชาวเมืองเชตุดรนี่ก็เรียกว่าเป็นคนที่มีประชาธิปไตยในหัวใจไม่พอใจไม่ชอบใจอะไรก็แสดงความคิดเห็นด้วยเหตุด้วยผลเมื่อพระเวสสันดรบริจาคช้างปัจจัยนาเคนให้กับเมืองกาลิงคะนี่พระองค์ก็พวกชาวบ้านชาวเมืองก็ขับไล่นี้เอาไปพระเวสสันดรก็ฟังเสียงประชาชน ให้ไปก็ไปไม่ได้ขัดขืนอะไร เรียกว่าพระองค์อาศัยประชาธิปไตยเป็นใหญ่แต่ว่าเรื่องประชาธิปไตยมันก็ไม่ถูกต้องเสมอไปบางทีคนส่วนมากเป็นคนพาลคนพาลก็ดึงหมู่พวกคนพาลไปทำให้คนที่มีความเป็นธรรมมีความประพฤติปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องดีงามก็ได้รับความทุกข์ลำบากแต่ว่ามันก็ไม่นานเกินไปหรอกธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอเพราะฉะนั้นให้เราถือเป็นเยี่ยงเป็นอย่างพระเวสสันดรพระโพธิสัตว์ท่านบำเพ็ญบารมีครบถ้วน30ทัศบริบูรณ์ครบถ้วนทุกอย่างนี่เป็นมรรคเป็นผลทำให้พระองค์ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายในปัจจุบันส่วนพระบิดาพระเจ้ากรุงสนชัยก็เป็น พระเจ้าสุโธทนะพระนางผุสดีก็เป็นพระนางสิริมหามายาพระนางมัตสีก็เป็นนางยโสธราพิมพาพระชาลีก็กลับชาติมาเกิดเป็นพระราหุลส่วนพระนางกันหาก็กลับชาติมาเกิดเป็นพระนางอุบลวรรณาตาเท่าชูชกก็กลับชาติมาเกิดเป็นพระเทวทัต คู่กรรมคู่เวรกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนางอมิตดาก็กลับชาติมาเกิดเป็นนางจินจมานวิกาประชาชนพลเมืองสมัยนั้นก็กลับชาติมาเกิดเป็นพุทธศาสนิกชนในปัจจุบันนี้เองเห็นไหมคนเราเนี่ยเวียนหมุนเวียนกันอยู่ในสังสารวัฏนี่แหละตราบเท่าที่เราทั้งหลายหมดสิ้นกิเลสนั่นแหละถึงไม่ต้องมากลับมาเกิดกันอีกสิ้นภพสิ้นชาติต่อไปเพราะฉะนั้นการพระเวสสันดรทั้ง13กันก็จบบริบูรณ์ครบถ้วน 1,000 พระคาถาด้วยประการฉนี้ธรรมสวัสดีเจริญพร